ครับ มาฮอดขั้นตอนเหน็บเครือแตงโมแล้วครับบัด เห็นครับนี่ ผมสิแยกออกไปทั้งสองข้างเลยครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ โอ้ ลมแฮงคักแท้เนาะมื้อนี้เนาะ นี่ครับ นี่ก็เหน็บแบบนี้ครับนี่
คันบ่อันนี้ไว้กะ กอดกัน
ตัวอย่างที่เหน็บแล้วเนาะครับ นี่ นี่ นี่ครับ สิเหน็บเป็นจั่งซี้ครับ นี่ นี่ นี่ครับ ล็อกไว้เพื่อลมครับ ลมมันพัดมานี่ ไปคนละทีปละแดนเลยครับนี่ มันสิมาพันกันเลยนะครับ ครับ บ่ล็อกไว้นะครับ นี่มันสิเป็นล็อก มันสิพันกันจั่งซี้ล่ะครับ นี่ นี่ เราก็ต้องเอาออกครับ นี่ นี่ เอาออกแล้วก็มัดเหน็บเครือเพิ่นครับ นี่ การเหน็บเครือนี่ เอาตอกมานี่เบิ่ง เส้นหนึ่งสองเส้น นี่ครับนี่ วิธีการเหน็บเครือนี่ครับ นี่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับนี่ เครือมันสิอยู่จั่งซี้เนาะครับ นี่ นี่
อ่อนโพด
นี่ผมสิเหน็บจั่งซี้ นี่ นี่ นี่ครับนี่ เหน็บล็อกเครือขึ้นไว้ครับ นี่ นี่ นี่จั่งซี้ครับนี่
บ่ให้พันกัน
บ่ให้พันกันครับ เพิ่นก็สิบ่ไปไสมาหยังเลยครับ นี่เพิ่นก็สิอยู่จั่งซี้ครับ นี่ เป็นจั่งซี้ นี่ครับนี่ ลักษณะนี้ครับ นี่ เพิ่นก็สิบ่ไปไสมาหยังเลยล่ะครับนี่ ถึงสิลมแฮงปานใดก็ซ่าง นี่ครับนี่
ลมแฮงก็บ่พลิก
นี่ครับนี่ ทั้งสองข้างเลยครับนี่ ข้างนี้ก็ต้องเฮ็ดคือกันนะครับนี่ แต่กำลังงามเลยครับนี่ กำลังพาดเครือออกครับนี่ ช่วงจังหวะนี้แฮ่งระวังดีๆ เด้อครับนี่ ลมนี่ เผลอบ่ได้เลยครับ คันลมพัดมานี่ มาเกี่ยวกันอยู่นี่ โอ้ย หนวดเพิ่นมาเกาะกันนะครับ เสียออกยากเลยครับนี่ แตงก็ติดดอกเนาะครับนี่ <laughs> โอ้ย เป็นหน่วยออกมาแบบใดเนาะนี่เนาะ
จั่งซั้นล่ะ สิเข้าเดือนแล้ว
มันสิ
เป็นดอกเป็นหน่วยเดียว
20 กว่ามื้อละมั้งนี่ แม่น 20 กว่ามื้อแล้วบ่
เท่าใดมันนี้คือเท่าใด 14 กับ 24 มื้อ
ครับ 24 มื้อครับนี่ แตงอายุ 24 มื้อ ก็สิเห็นดอกออกมานิดนึงแล้วครับ เห็นดอกปุ๊บนี่มันติดหน่วยเลยครับ หน่วยที่เห็นออกมานี่ผมต้องปิดถิ่มเลย ปิดถิ่มครับ มันบ่อยากให้ ยังหลายๆบ่อยากให้มาอยู่ทั้งไอ้โคนต้นมันนะครับ เพราะว่าหมากแตงหน่วยทั้งปลายมันก็สิบ่ได้รับอาหารนะครับ หน่วยแรกมันก็สิกินไปเบิดธาตุอาหารนะ จงไว้จัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี้ครับนี่ ข้อที่ 7 นี่ผมสิจงหน่วยไว้เลยครับนี่ ครับ กำลังงามๆเลยครับ ครับ ต่อไปก็สิได้เหน็บแล้วครับบาดนี้ อุ้ย ลูกก็เหน็บอยู่พุ้นครับ